โอเคครับเพื่อนๆครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะเข้าเรื่องกันเลยครับส่วนแรกฉันจะขออธิบายเกี่ยวกับการเอาแม่ปุ๋ยผสมแต่ละตัวมารวมกันแล้วมันจะเกิดเป็นสูตรปุ๋ยอะไรโดยมีหลักคิดง่ายๆดังที่ฉันจะอธิบายต่อไปนี้ครับ
ในตัวอย่างฉันยกตัวอย่างเช่นฉันจะเอาปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ห้าสิบกิโลผสมกับปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ยี่สิบห้ากิโลจะได้สูตรอะไรเรามีหลักคิดอย่างนี้ครับ
เริ่มแรกเลยนะเพื่อนๆเรามาพิจารณาสูตรปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าขีดเจ็ดขีดเจ็ด กันก่อนครับซึ่งในที่นี้เราใช้ในอัตราห้าสิบกิโลใช่ไหมเพื่อนๆดังนั้นวิธีการง่ายๆก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ข้างกระสอบปุ๋ยแต่ละกลุ่มครับเพื่อนๆมาหารสองได้ผลลัพธ์เท่าไรนั่นแหละครับเพื่อนๆคือสูตรปุ๋ยที่มีอยู่จริงเนื้อปุ๋ยที่มีอยู่จริงภายในกระสอบนั้นครับเพื่อนๆทีนี้มาดูความหมายของตัวเลขที่ได้กันครับเพื่อนๆความหมายของตัวเลขที่ได้หมายความว่าในปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าขีดเจ็ดขีดเจ็ด ห้าสิบกิโลเนี่ยมันจะมีเนื้อปุ๋ยอยู่จริงๆหรือสูตรปุ๋ยจริงๆในกระสอบห้าสิบกิโลเนี่ยคือสูตร สิบสองจุดห้าขีดสามจุดห้าขีดสามจุดห้า นะครับและจากนั้นนะเพื่อนๆเราจะมาคำนวณไอตัวสูตรศูนย์หกสิบจากปุ๋ยโพแทสเซียมเนาะซึ่งในโจทย์ต้องการปุ๋ยเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเราจะใช้วิธีการคิดคือเราจะเอาหกสิบหารด้วยร้อยครับเพื่อนๆซึ่งมันจะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในปุ๋ยหนึ่งกิโลของโพแทสเซียมเนี่ยมันจะมีเนื้อปุ๋ยที่เป็นโพแทสเซียมอยู่จริงๆคือ ศูนย์จุดหก กิโลครับดังนั้นหลังจากที่เพื่อนๆได้ ศูนย์จุดหก แล้วเนี่ยเอามาคูณด้วยจำนวนกิโลที่ต้องการครับในโจทย์ต้องการยี่สิบห้าใช่ไหมครับคูณด้วยยี่สิบห้ามันจะออกมาเป็นเนื้อปุ๋ยที่มีอยู่จริงหรือสูตรปุ๋ยที่มีอยู่จริงในแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมยี่สิบห้ากิโลครับจากนั้นให้เพื่อนๆเอากลุ่มปุ๋ยแต่ละกลุ่มมารวมกันครับค่าที่คำนวณได้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็เมื่อล่าสุดโดยหลักการรวมก็คือให้รวมกลุ่มใครกลุ่มมันนะครับเพื่อนๆกลุ่มไนโตรเจนก็บวกกลุ่มไนโตรเจนกลุ่มฟอสเฟตก็บวกกลุ่มฟอสเฟตกลุ่มโพแทสเซียมก็บวกกลุ่มโพแทสเซียมครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นเท่าไรครับเพื่อนๆก็จะเป็น สิบสองจุดห้า ใช่ไหมครับขีด สามจุดห้า ถูกไหมขีด สิบแปดจุดห้า ใช่ไหมครับอธิบายความหมายเพิ่มเติมนิดนะครับเพื่อนๆคือหลังจากที่เราผสมอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะได้จำนวนปุ๋ยทั้งหมดก็คือเจ็ดสิบห้ากิโลถูกไหมครับเพื่อนๆความหมายของสูตรปุ๋ยที่ได้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในปริมาณปุ๋ยรวมเจ็ดสิบห้ากิโลจะมีไนโตรเจนทั้งหมดอยู่ สิบ สองจุดห้า กิโล จะมีฟอสเฟตอยู่ สามจุดห้า กิโล และจะมีโพแทสเซียมอยู่ สิบแปดจุดห้า กิโลนั่นเองครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆขออีกสักหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ เอ่อเอาเป็นสูตรปุ๋ยยอดฮิตที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรครับเกี่ยวกับปุ๋ยสูตรนี้คือปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด ครับเพื่อนๆซึ่งตัวอย่างโจทย์เราจะยกตัวอย่างคือเอา สิบหก แปด แปด ผสมกับปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ จากนั้นเราลองมาหาสิครับว่ามันจะได้สูตรใหม่เป็นสูตรอะไรครับเพื่อนๆจากที่เริ่มคำนวณในปุ๋ยกลุ่มแรกก็คือปุ๋ยในตัว สิบหก แปด แปด ก่อนเนาะที่อัตรา ห้าสิบ กิโล ซึ่งหลังจากคำนวณแล้วตามวิธีการข้างล่างนี้นะเพื่อนๆมันจะได้สูตรปุ๋ยออกมาใหม่เป็นสูตรปุ๋ย แปด ขีดสีขีดสีเนาะตัวเลขนี้บอกอะไรครับบอกว่าในปุ๋ย ห้าสิบ กิโลเนี่ยมันจะมีสัดส่วนของไนโตรเจนอยู่ แปด กิโล แล้วก็ฟอสฟอรัสอยู่ สี่ กิโล และโพแทสเซียมอยู่ สี่ กิโลนั่นเองครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆต่อจากนั้นเรามาคำนวณปุ๋ยตัวที่เป็นสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ที่เราจะเอามาผสมเนาะโดยใช้วิธีการเอา สี่สิบหก ตั้งแล้วหารด้วยสองเลยครับสั้นๆเร็วๆนะครับผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสาม ถูกไหมนะครับได้ ยี่สิบสาม เชื่อครับว่าจะต้องมีเพื่อนๆบางท่านครับสงสัยว่าทำไมเราต้องเอาตัวสูตรปุ๋ยหารด้วยสองด้วยครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะครับเพื่อนๆว่าสูตรปุ๋ยที่อยู่หน้ากระสอบที่เราเอามาคำนวณนะครับมันเป็นสัดส่วนร้อยละถูกไหมครับเพื่อนๆแต่ปุ๋ยที่เราเอามาผสมมันแค่ห้าสิบกิโลซึ่งมันก็หมายความว่าครึ่งหนึ่งของร้อยถูกไหมครับดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการหารสองนะครับนี่คือเหตุผลที่มาของการหารสองครับจากนั้นให้เพื่อนๆเอาผลลัพธ์ที่ได้ของแต่ละสูตรแต่ละกระสอบมารวมกันครับเพื่อนๆซึ่งดังตัวอย่างก็คือใน สิบหก แปด แปด เนี่ยพอหารสองออกมาแล้วผลลัพธ์มันก็จะได้เป็นสูตร แปด ขีดสีขีดสีถูกไหมครับแล้วตัวที่เป็นยูเรียก็คือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยพอหารสองออกมาแล้วผลลัพธ์มันก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม ขีดศูนย์ขีดศูนย์ถูกไหมครับจากนั้นนำผลลัพธ์ของแต่ละกลุ่มมารวมกันครับเราลองมาดูครับว่าจะได้เป็นสูตรอะไรแน่นอนครับเพื่อนๆหลังจากที่รวมกันแล้วก็จะได้สูตรปุ๋ยใหม่คือสูตร สามสิบเอ็ด ขีดสีขีดสีครับจากนั้นฉันจะลองเปรียบเทียบสัดส่วนธาตุอาหารของปุ๋ยที่คำนวณได้ในการผสมแต่ละกลุ่มเพื่อนๆจะเห็นว่า ปุ๋ยในกลุ่มแรกที่ผสมได้มันจะได้สูตร สิบสองจุดห้า ขีด สามจุดห้า ขีด สิบแปดจุดห้า ถูกไหมเพื่อนๆ ซึ่งปุ๋ยในลักษณะนี้เนี่ยถ้าถามในความคิดเห็นส่วนตัวของฉันและจากประสบการณ์ของฉันที่ ได้ใช้ปุ๋ยมา เอ่อสามารถตอบได้เลยครับเพื่อนๆว่าปุ๋ยสูตรดังกล่าวเนี่ย เหมาะกับการใช้กับข้าวในรอบที่สองและรอบที่สามครับซึ่งปุ๋ยในกลุ่ม B เนี่ยเพื่อนๆมันจะเหมาะกับข้าวในช่วงแรกแต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะเพื่อนๆสัดส่วนไนโตรเจนมันก็ยังสูงเกินความจำเป็นซึ่งมันไม่เหมาะกับข้าวมันเหมาะกับพืชตระกูลที่กินใบเป็นหลักดังนั้นถ้าถามตัวฉันเองด้วยเหตุผลส่วนตัวนะปุ๋ยสูตรที่ผสมดังกล่าวเนี่ยในกลุ่ม B เนี่ยไม่เหมาะสมกับข้าวครับซึ่งถ้าใช้ปุ๋ยสูตรดังกล่าวเนี่ยมันจะส่งผลให้ต้นข้าวเนี่ยมีความอ่อนแอนะเพื่อนๆไม่ต้านทานกับแมลงแล้วก็โรคพืชในข้าวนั่นเองนี่ก็คือหลักการทั้งหมดแล้วก็แนวทางทั้งหมดครับแล้วก็บทสรุปซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการหาสูตรปุ๋ยจากน้ำหนักผสมในแบบที่ฉันใช้อยู่เป็นประจำครับ